สวีดัดแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC พี่น้องป้องปลายสุขุสุขคน แอดเองสินำพาแฟนคลับแฟนช่องไปนำหาพระธุดงค์พี่น้อง FC เพิ่นธุดงค์มา แล้วก็มื้อเช้าพอดีเพิ่นบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเพิ่นเด้ เพิ่นได้ยินเพิ่นฮ้อง พอออก84เป็นเลขบอกเลขแอดนะครับพี่น้อง FC เกือบมาเมื่อหลงปากเบาได้พี่น้อง เพิ่นบอก แอดมื้อเช้านี่3ตัวบัดนี้พี่น้อง แต่ว่าแอดอยากรู้ว่าความเป็นมาของ3ตัวนี้ เพิ่นไปได้มาจังใดซั่นเด้ พอดีมื้อนี้เพิ่น ขอจำวัดอยู่นี่พี่น้อง FC มาจำวัดอยู่นี่ก็เลยสิได้เข้ามาหามากราบคารวะครูบาอาจารย์เพิ่น พระธุดงค์มาแต่ไสบุพี่น้อง FC เพิ่นมา มื้อแลงว่าสิพักที่นี่ล่ะว่าซั่น มื้อนี้แอดเองเลยสินำพาแฟนคลับแฟนช่องเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ครูบาอาจารย์เพิ่น ว่าเพิ่นได้รูปแบบแนวทางที่เพิ่นบอกแอดมื้อเช้าเนี่ย เพิ่นได้จังใดซั่นเด้หรือว่า เพิ่นมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยเด้อพี่น้องหรือว่าภูมิที่ภูมิทางบอกเพิ่นบ่จังได๋ซั่นเด้ ก็สิพานำพาแฟนคลับแฟนช่องเข้าไป กราบเพิ่นพร้อมๆกันครับพี่น้อง FC พอดีพี่น้อง FC ใกล้มื้อใกล้เว้นละมาได้ช็อตเด็ดได้ที่เด็ดช่วง ใกล้ๆมื้อหวยออกพอดี แต่พรุ่งนี้ หวยออกครับพี่น้อง FC หวยออก รัฐบาลไทยออกพรุ่งนี้วันที่17วันนี้ไม่ออกได้พี่น้องได้หลายคนหลายคนหลงมือหั่นเด้ หลายคนหลายคนหลงมือว่าเอ็ดเอ้ย เจ้าคือบ่ลงแนวทางให้ข่อยแน่ว่าซั่นก่อนสิมันสิสวยมันสิบ่ทันเวลาเพิ่นซั่นเพิ่นว่า แอดเองก็เลยว่ามันเอ้ามันหลงมือได้แม่ซั่นดอก มื้ออื่นเพิ่นได้ล่ะซั่นดอก มื้ออื่นพุ่นซั่นดอก เพิ่นก็ พาพี่น้อง FC มาหาเพิ่นซั่นเด้ เพิ่นสิพักที่กุฏิบ่เนาะซั่นเด้ หรือพักนำหมู่นี้ซั่นเด้ หรือเพิ่นสิพักอยู่ในกุฏิบ่หรือจังได๋ซั่นเด้พี่น้อง FC เพิ่นมื้อเช้าฮ้องบอกแอดเนี่ย3ตัวเลยล่ะพี่น้องฮ้องบอก3ตัวเลย แอดเองเลยอยากรู้ความเป็นมาของ แนวทาง3ตัวนี้ที่เพิ่นฮ้องบอกนะ ว่า เป็นจังได๋หั่นเด้ สิเข้าไปเว้าไปจ๋านำเพิ่นซั่นเด้พี่น้อง FC หรือพาพี่น้องย่างมา โอ้พุ่นแมวใหญ่ก็หลาย3ตัวบัดนี้พี่น้องเพิ่นบอกแอดมื้อเช้านี่เกือบมั่วๆลืมข้าวพี่น้อง FC เกือบมั่วๆแอดลืม ว่าเพิ่นบอก ตัวใดซั่นเด้ แต่ว่า งามเด้พี่น้องเลขงามๆเพิ่นบอกมื้อเช้านี่ ก็เลยสิไปลางเทื่อเพิ่นฝันบ่หรือจังใดซั่นเด้ ไปพี่น้อง FC อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เดี๋ยวไปฮอดหม่องฮอดบ่อนไปกราบนมัสการพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะความเป็นมาของแนวทางที่3ตัวนี้ ว่าเป็นจังไหนมาจังไหนครับพี่น้อง FC ครับ โอ้เพิ่นกวาดตาดซอยหลวงปู่อยู่ว่าซั่น เพิ่นมากวาดตาดซอยหลวงปู่อยู่พี่น้อง ซอยกวดตัดซอยครูบาอาจารย์อยู่ โอ้โห บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง FC คือว่าล่ะมาพักน้ำเพิ่น จะทำความสะอาดซอยเพิ่นจักหน่อยสักตัวเพิ่นสิว่าแนวนี้บ่จักแล้วเนาะ ก็ นำหาเพิ่นจะได้พี่น้อง FC เดียวนี่ หาได้ที่เด็ดฝากตอนพี่น้อง FC ซั่นเด้ ใจมือใจเว้นซั่นเด้ ครูบาอาจารย์พี่น้อง FC พี่น้อง FC ทุกท่านครับ มาสอบถาม อัน มื้อเช้านี่ยังไกลหน้าบ้านแต่นี้ ยังไกลหน้าบ้านแต่นี้พี่น้อง FC ฝันจังใดขะน้อย ฝันจังใดก็ขะน้อย
บ่ได้ฝันแล้ว
เป็นเรื่องมากบ่
อืม
เป็นเรื่องมากบ่ขะน้อยหรือจังใด
นั่นจริงๆนี่แหละคิดจังไดบ่
คิดยังไดออกจังนั้น
บ่คิดจังไดว่าก็เลยเว้าไปจั่งซั้นแหละ
อุ้ยสร้างว่าแถพี่น้อง
ผมเห็น
เลขงามๆได้พี่น้องเพิ่นบอกผมมื้อเช้านี่ เลขงามๆ ฝันบ่ขะน้อยหรือจังได
บ่ได้ฝันครับบ่ได้ฝันจักเที่ย
บ่ฝันจักเทื่อ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ มื้อเช้านี่ไปบิณฑบาตไกลหน้าบ้านพี่น้อง FC เพิ่นละบอก3ตัวพุ่นเด้ แต่ว่า ก็เลยเพิ่นมาฝันบ่หรือจังไดซั่นเด้หรือว่าเพิ่นตั้งใจหรือว่าหลุดปากซั่นเด้
หลุดปากมา
บ่ขะน้อย
ครับ
โอ้ ตัวไหนก็
804บ่
804พี่น้อง
หลุดปากครับผมเห็นไอ้ แหล่อยู่หั่นล่ะผมก็เลยบอกไป
ครับ804พี่น้อง ตัดเอา พี่น้อง FC ทุกท่าน วัดตาดที่ข้างใน วัดตาดแล้วก็เลย ทำความสะอาดเปลี่ยนได้พี่น้องวัดอยู่นี่ วัด ใบไม้เพิ่นบ่ให้เหลือพอต้นหมดเด้อยู่นี่804พี่น้อง FC ฝากไปเป็นแนวทาง ปฏิหาว่าแอดบ่บอก ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกแล้วแต่คือบ่บอกไปนะแอดปฏิว่าเด้17 มกราคมมื้ออื่นพี่น้อง FC 68พี่น้อง FC 804บ่ประหยัด
804เนี่ย
804ตัดออกกันจะเป็น80 80 84 04 เลขงามๆพี่น้อง ตรงใจเลยล่ะ
ใช่
มักตัวนี้มัก84สันนี้ อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ของพระอาจารย์เพิ่น
มันหลุดปาก
ได้รุดปากมันป่ะครับ
ครับ ยายยังจนท่วงแล้ว
ห้องแล้วก้นแล้วพี่น้อง FC บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะบ่เคยอัน เห็นเพิ่นห้องใส่จักเทื่อเนาะ หน่อยนักหน่อยหนาพี่น้อง FC สิได้ โศกแนวนี้นะลักษณะโศกไงนะครูบาอาจารย์เนาะ
รู้แล้ว
ฝากไว้เป็นแนวทางกันสิเนาะ ถ้าตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้อง FC จะพาไปเบิ่งตัวเลขครับพี่น้อง FC ครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนี่รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ที่เด็ดที่เด็ดพี่น้องที่เด็ด ที่เด็ดปฏิหาว่าแอดบ่บ่อยอีกแหละ สามตัวหางเดียวพี่น้อง FC ทุกท่านเดี๋ยวสิเขียนหัวคลิปให้แป๊บนึงแป๊บนึงพี่น้อง นี่ สิว่าหาว่าแอดบ่บ่อยอีกละเขาสิว่าจานเหลียดเขาบ่บอกให้แน่เขาสิว่า โดนๆสิได้ที่เด็ดมาเท่านึงเสิได้พี่น้อง FC ถามว่ามักตัวใดแอดมัก80กับ84มักมันทุกตัวเลยพี่น้องอยู่นี่แอด ของว้ายเพิ่นบ่เคยนั่นจักเทื่อพี่น้อง FC ก็เลยฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมาน พี่น้อง FC มักน้ำตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องก็จำไปพิจารณาเอา ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจเกิดอยู่นำ FC มักรูปแบบแนวทางนำหลวงปู่เพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นก็จำไปพิจารณาเอา หาโชคหาหมานสนดอกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดียามงามครับพี่น้องครับ